โหยังไม่เดินขึ้นเวทีอีก
และนี่คือชุด finale ของเรานะครับ คุณทอฟฟี่อาทิตยาจะภาพน้ำ Miss World Beauty Queen สองพันสิบแปด จากเกาหลีใต้ครับ นางแบบพรมแดงเมืองคาน Film Festival จากฝรั่งเศส ท่านที่สองครับ ต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้อลังการและสวยงามนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนโดยคุณนกไทย ดรรณิดานกไทยเจริญ ประธานก่อตั้งและบริหารบริษัทสยามนกไทย ห้าสิบสี่ จำกัด ตามมาติดๆนะครับ สวยงามไม่แพ้กัน คุณดา ผู้ช่วยศาสตราจารย์การศินี มิตรินจรูญพงศ์ผู้ถือลิขสิทธิ์กองประกวดนางสาวไทย ห้า จังหวัดด้วยกันครับ ปทุมธานี ชลบุรี นครนายก จันทบุรี และจังหวัดระนองนะครับ นี่คือดรดาครับ และที่สวยๆท่านสุดท้ายนะครับ นี่คือ Top สิบ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณปุยนุ่น วรางสิริธนจรัสวรพัฒน์และโชว์ที่สวยงามอลังการเช่นนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ organize และแฟชั่นโชว์อันดับหนึ่งของเมืองไทย มาดามกอล์ฟ นี่คือเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับ โชว์สวยงามออกแบบ present ต่างๆ มาดามกอล์ฟของเรารังสรรค์ให้นะครับ เชิญมาดามตรงกลางเลยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ สวยงามนะครับ ถูกใจไหมครับ ถูกใจปรบมือดังๆ ขอบพระคุณครับ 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 ขอบพระคุณคุณทอฟฟี่ ขอบพระคุณดรรณิดา ขอบพระคุณดรดา และน้องปุยนุ่นด้วยนะครับ นี่คือความงามที่จัดให้แบบเต็มอิ่มเลยครับสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อทุกท่านวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ขอบคุณมาดามกอล์ฟด้วยนะครับ สวยงามฮะเราจะรอส่งทุกท่านนะครับ ทักทายได้ถ่ายภาพกับทุกท่านได้นะครับ วันนี้มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลด้วยกัน และนี่คือโชว์อลังการครับผ้าไทยของเราความภาคภูมิใจซอฟต์พาวเวอร์และความเป็นไทยนะครับ สวยงามครับจากนางแบบกิตติมศักดิ์หลายๆท่านเลยนะครับ มีตำแหน่งประจำของตัวเอง เครดิตไม่ธรรมดานะ แต่ละท่านที่ให้เกียรติกับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ครับ